Selagi be selagi. อ่ะอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งนี่นี่นี่เข้ามาดูใกล้ๆ ตัวนี้จะเป็น levis 501 Elect Vintage Levi Clothing ตัวนี้จะทำ repro ปี 1976สวยพี่เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่สวย ดูสภาพด้านหน้าไอ้สภาพด้านหลัง แล้วก็สภาพด้านหน้าพี่ นี่ ริมแดงปลายขาเย็บลูกโซ่ เดิมๆโรงงานพี่ตัวนี้นะ ตัวนี้จะเป็น งานที่ไหนนี่ ตัวนี้จะเป็นงานตุรกี ผลิตปี 2000 ปั๊มกระเป๋า บัตเทิลไฟ แซกดำนะพี่ตัวนี้ แซกดำ สวย ป้ายห้อยแบบนี้นะพี่ถ้าว่า ใครอยากจะได้ จัดพี่ตัวนี้นะ ตัวนี้ขนาดวัดจริงเท่าไหร่นี่มั้ย โอ้ยังไม่ได้วัดนะ ตัวนี้น่าจะอยู่ที่3435นะ3435ตัวนี้ ไม่มีตำหนิครับผมตัวนี้ใหม่มือหนึ่งยังไม่ผ่านการใช้งาน ถ้าเป็นตัววินเทจก็จะเป็นรุ่น ริมแดงกระดุมเบอร์6หรือเป็นพวก ริมแดงกระดุม524พี่ แต่ว่าตัวนี้จะทำ repro ไซส์หล่อ พาราเบามากๆพี่ตัวนี้นะถ้าว่าใครใส่เอวประมาณ33ใส่ได้สวยเลยพี่ตัวนี้นะ ไซส์หล่อพาราดี โอเคเคลียร์